วยพรเสร็จก็เรียนเชิญทางท่านผู้นำนะครับก็คือทางท่านผู้ใหญ่นะครับได้อวยพรหลังจากนั้นพระสงฆ์ก็จะได้ นะครับ ให้พรนะครับให้ญาติพี่น้องได้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญที่เราได้ตั้งใจมาร่วมนะครับในการ ทางท่านMAHAJAMROONนะครับ ท่านไม่มาก็เลยให้ทางท่านพระครูได้อวยพรแทน นะครับให้ท่านพระครูได้อวยพรและหลังจากนั้นให้ทางท่าน ผู้ใหญ่สมหมายนะครับซึ่งก็เป็นผู้นำครับพี่น้องท่านใดที่เตรียมปัจจัยที่จะมาถวายก็เรียนเชิญช่วงนี้เลยนะครับเรียนเชิญครับ หลังจากที่เราถวายเสร็จสับเราก็จะได้ ให้ทางท่านพระครูศีลธรรมโสภณเจ้าคณะตำบลโนนสูงเจ้าวาดวัดโนนสูงวนารามท่านได้อวยพร เนื่องใน โอกาสวันปีใหม่นะครับ ในครั้งนี้ที่เราได้ตั้งใจมาร่วมทำบุญตั้งใจมาร่วม ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายปัจจัยร่วมกันนะครับวันนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะให้ทางท่านผู้ใหญ่
สาธุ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 
นะครับที่จริงเราก็จะอยากจะให้ทางท่านผู้ใหญ่ทั้งสองหมู่นะครับได้ ซึ่งท่านก็เป็นผู้นำได้กล่าว อวยพรนะครับให้ญาติพี่น้องบุตรหลานนะครับที่ ได้มา สู่ครอบครัวนะครับซึ่งอาจจะเป็นปีละครั้งปีละสองครั้งกันแล้วแต่เนาะนะครับครับช่วงนี้ก็คงจะให้ทางท่านพระครูศีลธรรมโสภณเจ้าคณะตำบลโนนสูงเจ้าวาดวัดโนนสูงท่านได้ กล่าวอวยพรให้กับญาติโยมเรานะครับนิมนต์ครับ
อาตมาในนามของพระสงฆ์ขออำนวยอวยพร ให้พวกเราทุกคน ให้มีความรู้สึกว่า ชีวิตเรา รับผิดชอบ จะให้คนอื่นมารับผิดชอบแทนเราไม่ได้ ดังนั้นชีวิตของเรามีค่า มีราคา จะขายเป็นเงินเป็นทองไม่ได้จะซื้อเป็นเงินเป็นทองไม่ได้ เราจะต้องอาศัย พวกเรามีความกตัญญูกตเวที อาตมาก็เชื่อเหมือนกันว่าพี่น้องสาธุชนทุกคนมีความรู้สึกกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ มีความกตัญญูต่อพี่ต่อน้อง ดูแต่พวกเรา ไปทำงาน ที่กรุงเทพก็ดีทำงานที่ไหนๆก็ดีถามว่าทำงานทำไม ทำงานเพื่ออะไร ก็จะตอบได้ทุกคนว่าเราทำงานเพื่อให้พ่อให้แม่ ทำงานเพื่อให้ลูกให้หลาน ทำงานเพื่อ จุนเจือครอบครัวของเรา ประการที่หนึ่งความกตัญญูกตเวที เราจะต้องมีในใจต้องมีในสันดานต้องมีในความรู้สึก เจ้านาย ที่ทำงานของเรา ถือว่าเป็นที่ที่ เขาให้สิ่งต่างๆแก่เราเพราะฉะนั้นเราจะต้องสำนึกถึงพระคุณของเจ้านาย นึกถึงพระคุณของวัตถุสิ่งของที่เราได้ จากเจ้านาย ดังนั้นในข้อนี้จึงบอกว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณเป็นเรื่องของความรู้สึก มานี่ก็เหมือนกันเราทำบุญทำกุศลเราระลึกถึงใคร ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ที่ล่วงลับไปแล้วในส่วนหนึ่งระลึกถึงวัดวาอารามที่เราได้ให้ความอุปถัมภ์ ระลึกถึงศาสนา เพราะฉะนั้นความกตัญญูกตเวทีที่มาว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของพวกเราทุกคน เพราะฉะนั้นในปีต่อไปเนี่ยอาตมาจึงบอกว่าเป็นปีแห่งความกตัญญูกตเวที คนรอบข้างเรา รักเราช่วยเหลือเรา ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรอย่างไร เราจะต้องมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ เขา ถึงไม่ใช่พ่อแม่ก็เหมือนพ่อแม่ ไม่ใช่พี่น้องก็เหมือนพี่น้อง ไม่ใช่ปู่ตาย่ายายก็เหมือนปู่ตาย่ายาย เขามีพระคุณต่อเรา นี่ประการหนึ่งประการที่สอง ในปีใหม่นี้ ให้มีความรู้สึกว่า มันใหม่ไม่ใช่ใหม่ในวันที่หนึ่ง คือวันนี้ วันที่สองก็ใหม่วันที่สามก็ใหม่ เดือนมกราก็ใหม่เดือน กุมภาก็ใหม่มันใหม่หมดมันใหม่อยู่ที่ไหน มันใหม่อยู่ที่ความเราอิ่มใจพอใจที่เราเกิดมาอิ่มใจพอใจที่เรามีชีวิต อิ่มใจพอใจที่เรามีความรู้สึกว่า หลายๆคนเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายหลายๆคนเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง มีความรู้สึกสำนึกถึงบุญคุณ ในสิ่งต่างๆแม้แต่วันเวลาเราก็รู้สึกสำนึกถึง บุญคุณของวันเวลา วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเรามีความรู้สึกเหมือนกัน วันเกิดของเพื่อนก็เท่ากับวันเกิดของเรา เพื่อนแก่เจ็บตายก็เป็นเรามีส่วนเหมือนในกรณีที่บ้านเราเนี่ยมีคนตายเวลาไหน เราก็มีส่วนร่วมกันทุกครั้งไป พี่ตายแม่ตายคนอื่นตายพวกเราก็ได้ร่วมกันทำบุญร่วมกัน มาโดยตลอดอันนี้เป็นหลัก ที่เราจะมีความรู้สึกว่าเราจะต้องยินดีพอใจ ในการกระทำของเราทุกๆครั้ง แม้กระทั่ง หายใจเข้าออกทุกครั้งให้เกิดความรู้สึกว่า ฉันยังมีชีวิตอยู่ การมีชีวิตของฉันคือความอิ่มใจพอใจในหน้าที่การงาน อิ่มใจพอใจในการคบค้าสมาคมอิ่มใจพอใจ ในการไปการมา แม้จะไปทำงานต่างจังหวัด เราก็มีความรู้สึกว่า เราห่างไกลแต่ร่างกายแต่ใจเรามีความกตัญญูกตเวทีกัน พอนึกถึงก็เห็นพ่อเห็นแม่ถึงพ่อแม่จะตายไปนานแล้ว พ่อแม่ก็อยู่ในใจของเรา เพราะฉะนั้นในข้อนี้อาตมาว่ามันเป็นพรที่สำคัญ ที่อาตมาให้ท่านทั้งหลาย ในสองประการประการที่หนึ่งให้มีความกตัญญูกตเวทีต่อทุกๆคนทุกๆชีวิตประการที่สอง ให้อิ่มใจพอใจในตัวเองให้อิ่มใจพอใจในกาลเวลา มันจะเดือนไหนปีไหนก็แล้วแต่ขอให้เกิดความรู้สึกอิ่มใจเพราะมันเป็นชีวิตของเรา ถ้าเราไม่อิ่มใจพอใจ เสียอกเสียใจเท่ากับว่าชีวิตของเราไม่มีมันตายไปแล้ว ดังนั้นเราอยากมีชีวิตขอให้เกิดความรู้สึก อิ่มใจพอใจตั้งแต่พวกเราใส่บาตร เนี่ย กำสิ่งของใส่บาตรแต่ละครั้งให้เกิดความรู้สึกว่า มันเป็นบุญมันเป็นความอิ่มใจพอใจดังนั้นอาตมาในนามของพระศาสนาจึงขออำนวยอวยพรให้พวกเราจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขภละและปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเทอญ